เริ่มต้นทำธุรกิจเราเริ่มมาจากไหนยังไง
เริ่มทำเกี่ยวกับเบเกอรี่ก่อน เพราะว่าจริงๆ เริ่มต้นเนี่ยคุณแม่ทำเบเกอรี่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วเราก็ซึมซับก็เลยกินบ่อย แล้วก็กินด้วยคุณแม่ก็ให้มาช่วยทำด้วย แล้วเราก็เริ่มออกแบบเหมือนประมาณว่าไปขายตามตลาดนัดบ้าง ตามโอท็อปตามงานต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับในช่วงตอนเด็กๆ พอผมรวบรวมออเดอร์มาเสร็จปั๊บผมก็เอาออเดอร์เนี้ยกลับไปที่ผลิตเรา ว่าโอเคเรามีกำลังการผลิตเท่าไหร่บ้างตอนหนึ่งวัน ซึ่งณตอนนั้นมันก็ไม่เพียงพอหรอก ก็ต้องโอ้โหผลิตกันยัน4 ทุ่ม5 ทุ่มบางวันเที่ยงคืนทุกวัน แต่เราก็พอเราเริ่มผลิตในจำนวนเยอะขนาดนั้นปุ๊บผมก็พยายามที่จะมองหาในเรื่องของตัวเครื่องช่วย อาจจะเป็นอุปกรณ์เบเกอรี่ที่ใหญ่ขึ้น จากตอนเมื่อก่อนไซส์เล็ก ๆ ก็ขยายให้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้น ตีได้ปริมาณมากขึ้น จากที่เราขายออฟไลน์เราก็มาขายออนไลน์พอเราขายออนไลน์ปุ๊บยอดที่เราผลิตอยู่อะครับ มันโตขึ้น
คือการเป็นเพิ่มออนไลน์เข้ามา
ใช่ ใช่กลับกลายเป็นว่ายอดโตขึ้น พอยอดโตขึ้นทีนี้มันทำให้เรากำลังผลิตกลับมาไม่พอเหมือนเดิม ผมเลยเลือกลงทุนสร้างโรงงานที่สองที่ใหญ่กว่าเดิมน่าจะสัก10เท่า
ตอนนั้นไปหาทุนจากไหน
ในช่วงจังหวะที่เราจะขยายเนี่ยมันจะมีในเรื่องของไซส์โรงงานที่เราทำไซส์ใหญ่มากเพื่อการเติบโตเนี่ยหลายเท่ามาก ก็ค่อนข้างใช้เงินสูงมาก ก็เลยมีการพูดคุยกับทางของกรุงไทยนะวันนั้น ผมก็คือเดินเข้าไปเลยเหมือนแบบลูกค้าทั่วไปเราเพราะว่าจริงๆ ผมว่าไม่ได้ยากเลยนะ ก็เรามีแผนธุรกิจที่ดีใช่ไหมแล้วเราก็มีการขยายการเติบโต แล้วเราก็มีฐานลูกค้าที่รองรับพอสมควรในระดับหนึ่งบวกกับวันนั้นเราค่อนข้างมองเห็นโอกาสในการเติบโตแล้วกัน เราก็เลยเข้าไปคุยกับเขาโดยเอาแผนเข้าไปคุยอะไรอย่างเงี้ยครับว่าโอเค เรามีแผนการเติบโตประมาณนี้ ตอนนี้เรามีที่ของเราเองอยู่นะครับแต่ว่าเราจะขาดในเรื่องของการก่อสร้างอาจจะขาดในเรื่องของการของเครื่องจักรอะไรประมาณหนึ่งแค่นั้นนะครับที่เรายังขาดก็ให้เขามาเป็น partner กันแล้วกันจริงๆแบงก์ก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเป็น partner ในการที่จะช่วยเราสนับสนุนแล้วก็ support เราในส่วนของตรงที่เราขาดเลยเป็นดีลที่ดีมากๆ แล้วก็ทางกรุงไทยก็ support เราเยอะมาก
พอเราขยายฝั่งเบเกอรี่แล้ว ตอนนี้
ครับ
เรามาอยู่ที่ JIAN CHA ได้ยังไง
ผมมาบินไปต่างประเทศบ่อยนะครับมีช่วงหนึ่งก็บินไปดูเครื่องจักรบ้าง ไปดูหลายประเทศ เราก็ชอบติดทานแบบว่าเครื่องดื่ม เป็นชาหลาย ๆ ที่แล้วกันนะครับ ทีนี้พอเราไปทานไปปุ๊บอะเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีชาที่มันทำไมมันมีรสชาติที่แบบหอม แล้วก็มีความแบบว่าเออ fresh ขนาดนี้ ผมก็เลยกลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็เลยมามองว่าเอ๊ะณวันนั้นเนี่ยทำไมประเทศไทยถึงยังไม่มีแบบนี้ หรือมีแต่น้อย แต่ยังทำแล้วยังไม่ถึงในสิ่งที่ผมไปกินในต่างประเทศเลย ก็เลยเป็นกลับมาเป็นโจทย์ว่าเอ๊ะน่าสนใจนะ ตอนนั้นยังไม่ค่อยเจอแบรนด์ไหนเลยที่ทำแล้ว เป็นรสชาติประมาณที่เราต้องการ ก็เลยเป็นโจทย์สำคัญก็เลยกลับมานั่งคุยกัน แล้วก็มาทำ R&D ร่วมกัน แล้วทำทุกอย่างเป็นสูตรเฉพาะของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเลือกเรา base พื้นฐานก่อนว่าผมต้องกินได้ทุกวัน ผม base จากใบชาก่อน ใบชาของผมเนี่ยผมตั้งจากใบชาสดก่อน จะทำยังไงนะเพราะผมอยากกินทุกวัน การที่ผมกินทุกวันใบชาที่เป็นผงเหมือนทั่วไปอย่างเงี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ผมผมเริ่มจากใบชาสดเสร็จผมก็มาเริ่มจากผลไม้ต่อ ผมอยากได้ผลไม้สด สุดท้ายแล้วเราก็พยายามเลือกที่เราย้อนกลับไปที่สปีชีส์มัน ก็คือสายพันธุ์มันว่าสรุปสายพันธุ์ไหนกันแน่ที่เหมาะสำหรับการ mix กับชาในสูตรของเรามากที่สุด
อ่ะเราได้ใบชาสดแล้ว
ถูกต้องผลไม้สดแล้วใช่ทีนี้เราก็มาเลือกอีกว่าเอ้ผมก็ยังอยากได้นมสด
ผลไม้สดแล้ว
ผมก็เลยใช้เป็นนมสดผสมกับใบชาสด แล้วเราก็ mix ออกมาเป็นเมนูชานม
อ่า
อะไรเงี้ยครับแล้วส่วนที่เป็นชาผลไม้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นผลไม้สดทั้งหมด พยายามทำให้ทุกอย่างมันเป็นของสดทั้งหมดแล้วเราก็ทานได้ทุกวัน ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงชอบเป็นใบชาสด ผลไม้สดแล้วก็นมสด
ก็เลยทำให้ของที่มาทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าคือของสดต้องเสิร์ฟสด
ถูกต้องครับ
นี่ก็คือจุดต่างที่คนอื่นเขา
ไม่มี
ทำยากมากนะ
เขาไม่ทำกันมันยาก
เขาเลือกว่าไม่ทำเพราะว่า
มันยาก
อ้าว
ใช่มันยาก แต่ผมเลือกจะทำเพราะผมอยากเสิร์ฟสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้คน
คุณแทบครับวันนี้ขอบคุณมากเลยให้ความรู้อะไรดีๆหลายอย่างแล้วก็ขอบคุณที่ให้เกียรติมาในรายการ
ครับ
The Unlock ครับ